สวัสดียามบ่ายๆครับผมทองดีบอนไซครับ วันนี้พามาชมไม้ดัด เป็นไม้วิชาครับที่ว่าปั้นมากับมือครับ ก็มีหลายต้นครับ นี่ครับผม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจไม้ดัดไม้วิชา ทักทายสอบถามกันมาได้ครับ ที่โคราช ผมอยู่อำเภอเมืองโคราชครับ ครับมีเยอะแยะครับในบ้านก็มีครับ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ จิบจิบ <laughs> อยู่หน้าบ้านครับ ไม่มีที่ไว้เลยมาไว้หน้าบ้านครับ ครับก็มีหลายต้นครับไม้วิชานี่ครับไฮไลท์ ตัดไปตัดมา เปลี่ยนไปทุกทีครับเวลา นี่ครับเปลี่ยนทรงทุกรอบ ปั้นมากับมือครับ วันนี้คงจะพอแค่นี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ ต้องเข้าสวนต่อครับ นี่ครับงานปั้นอีกชิ้นหนึ่งที่ชอบมากครับศิลปะ ปั้นมากับมือครับ เป็นมังกร โอเคครับ สวัสดีครับ